แกโดนแน่เออ โอ้ยใครวะ แก เอ้ยเฮ้ยอันนี้กันเออ กูเผาเผาเลยตอนนี้ เฮ้ยไม่อ่ะโอ้ย เผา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  โอ้ย เฮียฮะเฮียอะไรวะเนี่ยเฮียอะเอ้าอะไรวะ ไก่ไก่ไก่ เออใช่ครับพี่ <laughs> มานี่เลย โอ้ อ่า แก อ๋อเอากดทีเลย สวัสดีครับท่านสุภาพ สตรี เอ่อว่าไงคะ เอ้ยเพื่อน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  เพื่อนอะไร เสียงเสียงบ้าอะไรวะเนี่ย นี่แหน่เก่งแก โอ้ยเอ้ย เอ้ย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  ไอเรามันก็เท่ซะด้วย ไอเรามันก็เท่ซะโอ้ย ไอเรามันก็เท่ซะด้วยไง เอ้ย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 อะไรกัน เอ้ยเอ้ยปล่อยฉันด้วยเอ้ย เฮ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ย เฮ้ย มา อืมไปเพื่อน นี่แน่นิ่งเอาไว้นะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเออ อืม ยา กูตัดแม่งเลย ยา อ้าว เย้ ออปติมัสไพร เอ้ย ฮะ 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 โอ้ รอดิครับไปดิครับยืนเก๊กอยู่ทำไม เออ ก็ เออ ขอโทษนะ เย้ เอ้า ไม่เลย ฉันฆ่าพวกพ้อง